นี่เป็นความฝันของผู้ชายทุกคนเมื่อเขาออกจากคุกรถเรียบร้อยหลายสิบคันจอดเรียงรายอยู่นอกประตูรุ่นน้องหลายสิบคนในชุดสูทยืนต่อแถวในรถแข่งที่อยู่ข้างหน้าหัวหน้าแก๊งมารับมารับเกณฑ์ศาสตร์นานด้านหลังรถมีหญิงสาวผมยาวเข้ามานั่งบนตักของเขาแน่นอนว่าการปฏิบัติพิเศษเช่นนี้ไม่สามารถทำได้สำหรับคนทั่วไปทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการต่อสู้ตบ นี่คือเกมยอดนิยมในห้องขังในเกาหลีผู้เล่นสองคนเป่ายิงฉุบใครชนะคนนั้นจะได้ลำดับความสำคัญฮูจีเป็นผู้เล่นที่ดีในเกมนี้การตบหูหนึ่งครั้งทำให้ชายที่มีน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมหมดสติไปเมื่อนักโทษรอบๆเห็นสิ่งนี้ไม่มีใครกล้าต่อสู้แต่ตอนนี้ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนอีกครั้งชื่อของเขาคือฮยอนซูในฐานะผู้ต้องขังใหม่เมื่อเห็นรูปร่างที่ซูบผอมและอ่อนแอของเขาทุกคนเชียร์ฉันสามารถเล่นกับเขาได้ไหมฉันเกรงว่าเขาจะถูกฉันทำร้ายจนตายการแข่งขันได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการฮยอนซูเริ่มเสียเปรียบฮูจีฉวยโอกาสโจมตีก่อนเขาดึงคอเสื้อของฮยอนซูในครั้งเดียวตบหน้าอย่างแรงหมัดนี้แข็งแกร่งพออย่างแน่นอนฮยอนซูเกือบโดนไล่ออกแต่แล้วเขาก็ลุกขึ้นครั้งนี้ทำให้เหล่าอาชญากรตื่นเต้นกันทั่วหน้าเริ่มปรบมือให้เขาจากนั้นก็เป็นตาของฮยอนซูแต่ความแข็งแกร่งของเขาอ่อนแอจริงๆตบตี ฮูจีแมนดูเหมือนเขาถูกยุงกัดจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มตบตีกันหนึ่งข้างคุณหนึ่งข้างฉันกลับไปกลับมาอย่างนั้นสองครั้งฮยอนซูไม่สามารถต่อสู้ได้เล็กน้อยถูกตบที่ตาทั้งสองข้างหิ่งห้อยระเบิดเพื่อเอาชนะศัตรูเขาสามารถใช้กลอุบายเท่านั้นฉันเพิ่งเห็นเขาสะบัดมือพยายามออกแรงทันทีที่เขายิงมือของเขาจะกลายเป็นกำปั้นหนึ่งหมัดทำให้ฮูจีล้มลงกับพื้นมวลชนที่ไม่รู้ความจริงก็เชียร์เขากลับกันแต่ทั้งหมดนี้ถูกเห็นโดยนายเฮาผู้อาวุโสในเรือนจำคนที่โดนต่อยโดยธรรมชาตินั้นไม่ใช่คนโง่แน่นอนเขานำดับของเขามาฉันอบล้อมฮยอนซูทันทีแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฮยอนซูจะอ่อนแอในความแข็งแกร่งแต่ผู้เล่นมีความยืดหยุ่นสูงโจมตีแต่ไม่อ่อนแอตีฮูจีลงไปนอนกับพื้นร้องลั่นจนกว่าผู้พิพากษาจะมาถึงเขาจึงหยุดคืนนั้นมิสเตอร์ฮาวมาหายอนซูคนข้างนอกเตือนฮยอนซูว่าอย่ามายุ่งแถวนี้แต่ที่จริงฉันชื่นชมชายหนุ่มคนนี้จริงๆวันถัดไปฮูจีถูกซ้อมและไม่ได้มาหาฮยอนซูเพื่อสร้างปัญหาศิษยาภิบาลผู้ต้องขังพูดกับเขาทั้งหมดนี้เป็นเพราะมิสเตอร์ฮาวดูแลคุณและผู้ต้องขังฟังและเคารพนายฮาวเช่นนั้นเป็นเพราะเขาเป็นเจ้าของตลาดยาสูบของเรือนจำบุหรี่เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเรือนจำของเกาหลีสิ่งนี้ยังทำให้หลายคนรีบเข้าร่วมการแข่งขันจนกระทั่งเมื่อสามปีที่แล้วมิสเตอร์ฮาวมาถึงปัจจุบันเขาใช้ความแข็งแกร่งของเขาเพื่อเอาชนะคนอื่นๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาอาศัยอิทธิพลของตัวเองสมรู้ร่วมคิดกับแร่ใบปล่อยให้ธุรกิจยาสูบอยู่ในมือของเขามาเป็นผู้สูงอายุในเรือนจำแต่หน้าหนาวนี้ในคุกยังมีคนชั่วร้ายอีกคนหนึ่งเขาเป็นหัวหน้าของนักเลงคิมเชนฮอนอีกชื่อหนึ่งคือคิมเกียร์ครอบครัวคิมมาที่นี่ทำให้มิสเตอร์ฮาวกังวลใจเพราะไม่ต้องต่อสู้เขาใช้ท่าทางแบบจูเนียร์เพื่อทักทายครอบครัวคิมอย่างแข็งขันนอกจากนี้ครึ่งหนึ่งของธุรกิจค้ายายังตกเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งแต่ตระกูลคิมไม่ยอมให้มิสเตอร์ฮาวมองเขาเลยไม่เพียงปฏิเสธต่อหน้าเขาพวกเขาถึงกับติดสินบนผู้คุมเพื่อขังเขาไว้ในห้องมืดหลังจากนั้นตระกูลคิมก็แบ่งลูกน้องไปคุมขังผมนั่งตำแหน่งพี่ในคุกอย่างสบายใจเมื่อพี่เฮาถูกปล่อยออกจากห้องมืดไม่มีบรรยากาศเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วแต่ถึงอย่างนั้นคิมยังไม่พอใจเขาส่งฮูจิไปฆ่ามิสเตอร์ฮาวฉากนี้เพิ่งเห็นโดยฮยอนซู เขารีบไปต่อสู้กับฮูจีอย่างเด็ดขาด ช่วยชีวิตมิสเตอร์เฮาได้สำเร็จเพื่อช่วยเอ็มอเฮาขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งฮยอนซูวางแผนสำหรับเขา คนสองคนร้องเพลงหนึ่งภาพ ใช้ข้ออ้างว่ามีคนขายบุหรี่ในเรือนจำเป็นข้ออ้างขู่ผู้คุม หัวหน้าเรือนจำโกรธมาก คุณกล้ามาก ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ ผู้คุมจับจุดอ่อนได้ สามารถฟังการจัดเรียงของพวกเขาอย่างเชื่อฟังเท่านั้น หลังจากการพิจารณาคดีสิ้นสุดลงหัวหน้าเรือนจำ หากคุณสามารถทำความสะอาดตระกูลคิมได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว กลางดึกพี่เฮาส่งคนไปลักพาตัวตระกูลคิมและฮูจี ให้รุ่นน้องตั้งหม้อใส่น้ำมันให้ร้อน โดยไม่พูดอะไรสักคำก็ล้มลงแทบเท้าของตระกูลคิมทันที ตระกูลคิมที่ถูกเผาส่งเสียงร้องอย่างน่าสมเพชแต่มิสเตอร์ฮาวไม่เข้าใจ ครอบครัวคิมและเขาภายนอกไม่มีศัตรูไม่มีความเกลียดชัง อีกอย่างฉันเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งปีก่อนจะออกจากคุกไล่ฆ่าเขาทำไมในฐานะหัวหน้านักเลง แน่นอนว่าตระกูลคิมจะไม่พูดความจริง แต่ฮูจีที่อยู่อีกฝั่งก็ถูกขู่ว่าจะฉี่ใส่กางเกงของเขา โกเปียงโจ ตามที่ประธานโกพีอองโจบอกให้เราทำ หุบปากสำหรับฉัน ชื่อนี้เกินความคาดหมายของเอ็มอเฮาอย่างสิ้นเชิง เพราะโกเปียงโจเป็นพี่ใหญ่ของเขาที่อยู่ข้างนอก กลายเป็นว่ามาจากปี สองพันแปด เอ็มอเฮาติดตามโกพีอองโจเพื่อก่อตั้งเดจังคอร์ปอเรชั่นด้วยกัน อาศัยธุรกิจนำเข้าอาหารทะเลเป็นกำบัง เพื่อทำการค้ายาเสพติด ดังนั้นสินทรัพย์ของเดจังกรุ๊ปจึงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โกเปียงโจยังกลายเป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลมากที่สุดในภูมิภาค ในฐานะบุคคลที่สามในกลุ่ม เอ็มอเฮามีหน้าที่ดูแลเรือชีวิตที่ไม่สามารถรับได้เสมอ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเข้าคุก แต่ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจะออกจากคุก พี่ใหญ่ที่ฉันไว้ใจที่สุดส่งคนมาฆ่าฉัน สิ่งนี้ทำให้คุณฮาวไม่สามารถยอมรับได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขารู้ว่านี่ไม่ใช่ข่าวลืออย่างแน่นอน เขาเทน้ำมันที่กำลังเดือดทั้งหมดลงบนศีรษะของคิม เสียงกรีดร้องอย่างน่าสมเพชดังก้องไปทั่วคุก พี่เฮาเริ่มลงมือล้างแค้นแต่ในขณะนี้ฮยอนซูอยู่ข้างนอกดูทุกการเคลื่อนไหวของเขา นับตั้งแต่ที่ฮยอนซูช่วยให้มิสเตอร์เฮากลับมาสูงอีกครั้ง ทั้งสองได้กลายเป็นพี่น้องที่สนิทกัน มิสเตอร์เฮาปฏิบัติต่อฮยอนซูอย่างอ่อนโยนราวกับเป็นน้องชายของเขาเอง แต่เขาไม่รู้ บุคคลนี้ที่เขาคิดว่าเป็นพี่ชายของเขาเองมีแผนการอื่น กลายเป็นว่าตัวตนที่แท้จริงของฮยอนซูคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะไปช่วยแม่รักษา เขาตกลงตามเงื่อนไขของกัปตันคิม เข้าไปในคุกเพื่อเข้าใกล้ร่างที่สองของเดจิอองคอร์ปอเรชั่น จากนั้นให้เจาะลึกเข้าไปในกลุ่มเดจิอองกรุ๊ป จากนั้นพวกเขาพบหลักฐานว่าพวกเขาค้ายาเสพติดผ่านการกระทำที่เด็ดเดี่ยวของฮยอนซู ยังเฝ้าแต่ความสำเร็จได้รับความไว้วางใจจากมิสเตอร์เฮา จากนั้นพี่คิมก็นำข่าวดีมาให้เขาด้วย กรมตำรวจพบแหล่งไตที่เหมาะสมสำหรับแม่ของเขาแล้ว กรมตำรวจจะจัดการผ่าตัดให้แม่ของเขาในไม่ช้า สิ่งนี้ทำให้ฮยอนซูรู้สึกตื่นเต้นหลังจากได้ฟังสิ่งนี้ ได้เห็นใบหน้าที่มีความสุขของเขา มิสเตอร์ฮาวที่อยู่ด้านหลังก็รู้สึกมีความสุขกับเขาเช่นกัน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน แต่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปด้วยดี วันนั้นวันหนึ่งเกิดฟ้าแลบกลางฟ้าใสอีกครั้ง ในตอนที่แม่ของฮยอนซูกำลังจะไปโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัด อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ไม่คาดคิดฆ่าชีวิตเธอไป ข่าวนี้ทำให้ฮยอนซูทรุดลงทันที เขาโทรมาถามหาคิม ฉันหวังว่าจะได้พบคุณที่ถนนเส้นสุดท้าย แต่คิมออนนี่ใช้เหตุผลทั่วไปในการปฏิเสธคำขอรักของเขา นอกจากนี้จงตักเตือนเขา หากการกระทำของขนงในถูกเปิดเผย จากนั้นกรมตำรวจจะลบเอกสารเกี่ยวกับเขาทันที ด้วยวิธีนี้เขาจะกลายเป็นอาชญากรจริงๆ ทำไมคุณปฏิบัติกับฉันแบบนั้น ฮยอนซู ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาโวยวาย ในตอนเย็นมิสเตอร์ฮาวไปที่ห้องขัง เดิมทีเขาต้องการปลอบใจฮอนซู แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฮยอนซูจะตีเขาอีกครั้ง เพราะตอนนี้ในใจของฮยอนซู ถ้าไม่ใช่เพราะคุณฮาว เขาไม่ยอมรับหน้าที่ต้องไปติดคุก แม่ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่เสียชีวิต ไม่มีทาง เมื่อเผชิญหน้ากับฮยอนซูอารมณ์ก็สูญเสียการควบคุมไปในทันที มิสเตอร์ฮาวทำได้เพียงดำเนินการเพื่อตอบโต้เขา แต่ฮยอนซูไม่คาดคิด วันรุ่งขึ้นหัวหน้าจึงริเริ่มที่จะไปหาเขาอีกครั้ง ให้เขาหยุดหนึ่งวันเกมออร์ฮาวเป็นผู้จ่ายค่าเดินทางทั้งหมดในนามของคุณ ผู้ชายคนนั้นวิ่งมาหาฉันที่บ้านและขู่ให้ฉันหยุดงานหนึ่งวัน นี่คือคุกของโซล การได้ออกไปเที่ยวสักวันก็น่าจะแอบมีความสุข เห็นแม่ตัวเย็น หัวใจของฮยอนซูเจ็บเหมือนมีด หลังจากกลับเข้าคุกเขาได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาบอกตัวตนของเอ็มออร์ฮาวอย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นคนวงใน ตำรวจที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของความยุติธรรม แต่เขาไม่ได้น่ารักเหมือนอันธพาลตัวใหญ่หนึ่งปีต่อมาฮอนซูได้รับการปล่อยตัว หนึ่งปีที่จะกลายเป็นเพื่อนสนิทของฮาว เขาเข้าสู่เดจิอองกรุ๊ปอย่างราบรื่น เวลานี้คนทั้งสองในโลกลอยขึ้นเหมือนว่าวในสายลม แต่บุคคลที่สามในกลุ่มมองว่าฮยอนซูไม่พอใจ ในการรวมตัวกันครั้งแรกเขามาพร้อมกับปืน บอกว่าเขาต้องการที่จะต่อสู้กับฮยอนซู ฉันกลัวว่าฉันจะฆ่าคุณ บ้าไปแล้ว นี่ปืนจริงเหรอฝูงชนที่อยู่รอบๆต่างหวาดกลัวกับฉากนี้ ฉันเห็นเพียงฮยอนซูเปิดสลักนิรภัยเบาๆ เอาปืนจ่อหัวต้าเว่ย โชคดีที่มิสเตอร์ฮาวอยู่เคียงข้างเขาเพื่อไปเอาปืนคืน ต้าเว่ยกำลังเล่นกลอุบายอยากจะโต้กลับมากยิ่งขึ้น ผลของการโดนโกเปียงโจเจ้านายตบ ติดต่อกันและสี่ ห้าชิ้น เด็กดี เราทำงานในกิจการของรัฐและเอกชน คุณจะเป็นเหมือนพ่อของคุณที่ไม่มีขาวดำแบบนั้นไม่ได้ปรากฏว่าเดวิดเป็นหลานชายของประธานาธิบดีโก ไฮซูดูถูกต้าไว้ต่อหน้าทุกคน มันเหมือนกับการตบหน้าประธานาธิบดีโก เขาจะไม่นั่งเฉยโดยธรรมชาติ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะจัดการกับมิสเตอร์ฮาวและฮยอนซู เนื่องจากจะมีคำสั่งซื้อใหม่จากรัสเซียในอีกไม่กี่วันข้างหน้า อีกฝ่ายยอมรับธุรกรรมกับนายฮาวเท่านั้น เพราะหลังจากการทำธุรกรรมกับรัสเซียเสร็จสิ้นฉันจะจัดการกับสองคนนี้ แต่ประธานโกไม่รู้ หลานชายตั้งแต่แรกเข้าข้างนายเฮา เพราะเขาถูกประธานาธิบดีโกทำร้ายตั้งแต่เด็ก ต้าไว้เกลียดลุงคนนี้ทันที เขาบอกครอบครัวคิมว่าเขาเสียชีวิตในคุกเพราะโรคหัวใจกำเริบ สิ่งนี้ทำให้ประธานโกคิดว่ามออหาไม่รู้ว่าเขาซื้อคนมาเพื่อฆ่าเขา ดังนั้นทั้งสองคนจึงติดต่อพ่อค้าในรัสเซียอย่างเงียบๆ ภายใต้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ของเดเวจู่ๆประธานาธิบดีโกก็มองเห็นเงินเป็นเพียงภาพลวงตา ตกลงที่จะจัดการกับต่างประเทศนี้ ในสถานที่อื่น ด้านตำรวจกำลังดำเนินการอย่างเงียบๆ แต่คนวงในที่คิมส่งมาถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธออดไม่ได้ที่จะคว้าหญ้าใบสุดท้ายฮยอนซู อย่างไรก็ตามหากใบหญ้าใบนี้น่าเชื่อจะต้องมีการตรวจสอบ ในโอกาสที่ฮยอนซูไปเยี่ยมแม่ของเขาเพียงลำพัง คิมเป็นน้องสาวของคนที่ลักพาตัวเขาไป เทน้ำมันหนึ่งถังใส่เขา ขู่ให้เขาเปิดเผยความเป็นตำรวจโชคดีที่ในที่สุดฮยอนซูก็ยังสามารถยืนหยัดได้หลังจากที่เห็นคิมนูน่าเขาก็โกรธและตะโกนเสียงดังเขาใช้ชีวิตมามากพอแล้วกับการถูกปฏิบัติเหมือนเป็นหุ่นเชิดแต่เมื่อคิมถามว่าเขาพบหลักฐานการค้ายาเสพติดของกลุ่มต้าเจียงหรือไม่คอยซูอ่อนแออีกแล้วเขาพูดเกี่ยวกับการทำธุรกรรมให้กับคุณคิมเพราะการต้องการฆ่าประธานาธิบดีระดับสูงไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจและนี่คือเป้าหมายของ เอ็ม อาร์ ฮาว เพื่อประโยชน์ของพี่ใหญ่ของฉันเขาอาสาทำงานข่าวกรองให้กับตำรวจหลังจากกลับมาเขาก็บอกเรื่องนี้กับมิสเตอร์ฮาวทันทีแต่ไม่คิดว่าจะเป็นความฝันพี่ใหญ่ภายนอกแสดงความเสน่หาอย่างลึกซึ้งเบื้องหลังคือตัวร้ายตั้งแต่ต้นจนจบ มิสเตอร์ฮาวรู้ว่าเขามีตัวตนเป็นตำรวจแต่เขาก็ตัดสินใจอย่างกล้าหาญเช่นกันการตัดสินใจจับวงในครั้งนี้ของตำรวจเขาไม่ปล่อยให้ฮยอนซูเข้าใกล้ตัวเองรอให้ฮยอนซูคิดว่ามันเป็นการกระทำภายในที่ไปได้สวยมิสเตอร์ฮาวกำลังตามหาคนที่ก่อเหตุฆ่าแม่ของเขาเพราะเขารู้ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่จะไม่สนใจความรู้สึกส่วนตัวของฮยอนซูอย่างแน่นอนเข้ามอบตัวหลังถูกตำรวจปฏิเสธอารมณ์ของฮยอนซูแตกสลายอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้มิสเตอร์ฮาวถือโอกาสติดสินบนผู้คุมให้ฮยอนซูออกไปพบแม่เป็นครั้งสุดท้ายจะช่วยจัดงานศพให้เขายังไงล่ะการกระทำเหล่านี้ทำให้ฮยอนซูไม่มีที่พึ่งโดยสิ้นเชิงริเริ่มที่จะบอกมิสเตอร์ฮาวว่าเขาเป็นคนวงในหลังจากฟังเขาจงใจทำหน้าประหลาดใจแต่เขาไม่มีความประหลาดใจใดๆในใจของเขา เพราะสิ่งทั้งปวงนี้ถืออยู่ในพระหัตถ์แม้ว่าตำรวจสายลับฮยอนซูคนนี้จะดำสนิทแต่เขายังคงรายงานการซื้อขายยากับคิม ในคืนนั้นประธานโกพารุ่นน้องไปที่จุดซื้อขายแต่เมื่อทั้งสองฝ่ายเพิ่งลงเรือค้าขาย ข้างนอกก็เปิดไฟทุกด้านรถตำรวจจำนวนนับไม่ถ้วนล้อมรอบโดยไม่มีช่องว่างพี่สาวคิมระดมตำรวจทั้งโซลตั้งใจทำตาข่ายจับทั้งต้าเจียงกรุ๊ปและเจ้าพ่อยารัสเซียฉันได้ยินมาว่าประธานโกเขาไม่ค่อยดีคุณโอเค เปิดหน้าอกแต่ในขณะที่หน้าอกถูกเปิดออกคิมโง่ตลอดโดยทั่วไปจะไม่มียาเสพติดอยู่ภายในแต่เป็นของเล่นเด็กดูเหมือนนายตำรวจของเราจะสนุกมากๆผู้นำคิมที่รักของฉัน แต่ครั้งนี้ด้วยในทะเลไม่ไกลในไม่ช้ายอนซูก็มาที่นี่เพื่อปกป้องกลายเป็นว่ารัสเซียเอาของไปทิ้งที่ก้นทะเลหลังจากนั้นประมาณสามชั่วโมงเกลือจะถูกน้ำทะเลกัดเซาะสินค้าออกมาทีละชิ้นเป็นแบบนั้นทั้งสองฝ่ายทำธุรกรรมได้อย่างราบรื่นประธานโกยกถ้วยแสดงความยินดีอย่างอารมณ์ดีแต่ตอนนี้นายฮาวบอกว่าเขาไม่เคยดื่มสุรากับผู้ตายขอโทษครับลุงคนที่สมควรตาย เดินตามแสงไฟในห้องที่ริบหรี่ประธานโก
สนับสนุนโดย เอ็ม วี พี วัน เบ็ท ดอท คอม ดูหนังกันได้ฟินแล้วมาอินไปกับเรา เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์มีให้เล่นครบจบในที่เดียวมาพิชิตแจ็คพอตกันได้ทุกวัน แต่ถ้าคุณเล่นแล้วเสียเราคืนยอดเสียให้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกวัน แต่ถ้าหากคุณไม่ชอบการเดิมพันก็มาสร้างรายได้มันๆกันได้ที่นี่ เพียงแค่แชร์ลิงก์ของคุณบนสื่อโซเชียล รับไปเลย สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดเสียของเพื่อน รับรองว่ามีเงินเที่ยวกันทั้งชาติและกิจกรรมดีๆอย่างหมุนกงล้อนำโชคลุ้นทองคำหนักหนึ่งบาทแถมแจกเงินทุกวันสูงสุดห้าล้านบาทต่อวัน ดูหนังกันให้สนุกและมาสุขสำราญไปกับเรา
และรุ่นน้องไปรับข้าวกล่องเพื่อไม่ให้ตำรวจสงสัยฮยอนซูปล่อยให้เขายิงทำร้ายเขาแต่จากการสืบสวนนางคิมยังคงค้นพบช่องโหว่เธอรีบโทรหาฮยอนซูกลับไปที่สำนักงานแสดงภาพจากกล้องวงจรปิดให้เขาดูฮยอนซูเห็นคนที่ตีแม่ของเขาในวิดีโอ แต่เขาเป็นรุ่นน้องของฮาว ปรากฏว่าในไม่ช้าพี่สาวของคิมก็พบว่ามิสเตอร์ฮาวเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่เธอกลัวว่าฮยอนซูต้องการแก้แค้น จะส่งผลต่อการกระทำจารกรรมครั้งต่อไป ดังนั้นซ่อนผลการสอบสวน ในตอนนี้หัวใจของฮยอนซูแตกสลายไปหมดแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด ทำไมคนข้างๆถึงแกล้งเขา เพราะต้องการล้างแค้นให้แม่ ฮยอนซูโทรหามิสเตอร์ฮาว เขาบอกว่าเขากำลังได้รับการสอบสวนของตำรวจภายใน ฉันแค่กลัวว่าคราวนี้มันจะยากสำหรับฉันที่จะหลบหนี อีกอย่างต้องมีคนในออกมาขายแน่ๆ มิสเตอร์ฮาวจับจ้องไปที่ร่างของต้าเหวยทันที เพราะเจ้าของมีเขาที่รู้ตัวตนตำรวจของฮยอนซู ในที่สุดฮยอนซูก็ขอให้มิสเตอร์ฮาวไปพบที่เดียวกัน ก่อนที่พรุ่งนี้เช้าคุณสองคนจะออกจากโซลไปพร้อมกัน เจอกันคืนนี้ ฝนเริ่มตกหนักในตอนเย็น ต้าเหวยไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เรียกไปยังบริษัท เขาจะไม่คาดหวังได้อย่างไร ชามข้าวต้มมาเร็วมาก ในท้ายที่สุดมิสเตอร์ฮาวใช้ป้ายชื่อบนโต๊ะทุบเดเวจนตาย จากนั้นนายเฮาให้ลูกน้องขนเงินและยาทั้งหมดใส่กระเป๋า ฉันขับรถไปที่สถานที่นัดหมายล่วงหน้ากับฮยอนซู แต่คุณสองคนเพิ่งเจอกัน ฮยอนซูจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ตั้งคำถามว่าทำไมจิตใจถึงชั่วร้ายนัก มิสเตอร์ฮาวรู้ว่าเขาไม่สามารถซ่อนมันได้ ยกปืนขึ้นและเล็งไปที่ไฮซูทันที ทันทีค่ะ อย่าหวังว่าจะรู้ไปตลอดชีวิต แต่ฮยอนซูยิ้มอย่างขมขื่นและนั่งลง ในไม่ช้าเขาก็สูญเสียความผูกพันกับโลกนี้ไป ณ ตอนนี้ ตำรวจด้านนอกเริ่มปฏิบัติการ แต่เมื่อพวกเขาบุกเข้ามา พบว่ามีเพียงฮยอนซูเท่านั้นที่นั่งอยู่บนโซฟา ไม่นานเสียงปืนในห้องก็ดังขึ้น พี่เฮาศัตรูเยอะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ฆ่าตำรวจทั้งหมด จากนั้นเขาก็เอาปืนจ่อหัวของฮยอนซู เห็นพี่ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข มิสเตอร์เฮาอดสงสารไม่ได้ เขายิงปืนใส่หูของฮยอนซู ส่วนของความรักฉันพี่น้องและการไทยรถจบลงที่นี่ เมื่อมิสเตอร์เฮาเดินกระผลกระเพลก หูของฉันจำเวลากับฮยอนซูได้ตลอดเวลา น้ำตาฉันไหลออกมาอีกครั้ง ในขณะนี้จู่ๆก็มีรถพุ่งเข้ามาจากด้านหลังของเขา ปรากฏว่าคิมรออยู่ข้างนอกเป็นเวลานาน เธอพลิกเพื่อหากุญแจที่มิสเตอร์เฮาพบยาอยู่ในกล่องเต็มไปหมด ซิสเตอร์คิมหัวเราะออกมาดังๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ จับได้ว่ามีสิ่งประดิษฐ์มากมายเพียงพอให้เธอมีอนาคตที่สดใส แต่คราวนี้ไฮอุนออกมา ไม่รอให้คิมพูด ฮยอนซูจ่อหัวฉันด้วยปืนโดยตรง จากนั้นนำกระสุนทั้งหมดไปที่ร่างของคิม จากนั้นเช็ดลายนิ้วมือของคุณอีกครั้งวางปืนในมือของมิสเตอร์ฮาว มองดูมิสเตอร์ฮาวนอนตายอยู่บนพื้น ฮยอนซูไม่ลังเล ใช้มือปิดจมูกและปากของฝ่ายตรงข้าม จนมิสเตอร์ฮาวหมดสติไป เมื่อทุกอย่างกลับสู่ปกติ ฮอยซูนอนอยู่คนเดียวในรถ ดวงตาของเขาสูญเสียความแวววาว หลังจากนั้นเขาควรจะไปที่ไหน อาจเป็นไปได้ว่าผู้นำที่ชั่วร้ายถือกำเนิดขึ้นจากที่นั่น ฉันแหลบเราจะพบกันใหม่ครั้งหน้า